ครับ ถึงจุดหมายปลายทางที่มาเอารถครับผม เอารถแม็คโครอยู่มอเตอร์เวย์สร้างใหม่ครับผม เพิ่นสร้างด่านเก็บเงินครับผม มาถึงหม่องแม็คโครอยู่แล้วครับ เอาแม็คโครขึ้นแล้วครับผม รับชมกันครับผม ครับ แต่ละคนก็ขึ้นกันคนละสไตล์ครับผม บางคนก็ย่างขึ้นเลย บางคนก็ย่างแล้วก็หันหลัง ลงไปกดท้ายครับผม ลงไปกดทางท้ายให้มันกระดกขึ้นครับผม แต่ละคนนี่แหละครับ ย่างบ่คือกัน ขึ้นบ่คือกัน บางคนก็ย่างขึ้นทางหน้า ขึ้นไปเลยครับ บางคนก็ต้องได้กดทางหลังขึ้นครับผม สไตล์ขึ้นแต่ละคนบ่คือกันครับผม รับชมครับ รับชมไปเรื่อยๆ ครับผม วิธีการขึ้นแต่ละคนก็บ่คือกันนะครับผม รับชมกันไปครับ นี่นะครับ วิธีการขึ้นแต่ละวิธีก็ปลอดภัยกันเป็นบางอย่างบางตอนครับผม บางทีก็การขึ้นลักษณะนี้ก็บางเทื่อรถก็สิบ่แฮงครับผม แต่ว่านี่รถเพิ่นใหม่อยู่ครับ รถแฮงดีอยู่ครับ แต่เพิ่นหั้นขึ้นสไตล์นี้ครับ ผมย้านรถมันกระดกขึ้นกระดกลงครับผม เพิ่นก็เลยขึ้นลักษณะนี้ ก็ถือว่าปลอดภัยไปแบบหนึ่งครับผม ครับ เพิ่นก็ค่อยขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับผม เอียงมาเบิ่งแท็กกันส่ำกันบ่ครับ ก็เบิ่งซอยเพิ่นครับผม บอกเพิ่นซ้ายขวา ชิดซ้ายไปเนาะ ก็บอกเพิ่นตวัดขวามาจักหน่อยครับผม นี่แหละครับ นี่ครับผม ก็เรียบร้อยแล้วครับ ก็สิได้วางบูมแล้วครับ วางบูมลงครับผม ถ้าวางว่ามันบ่ส่ำกันก็ต้องได้กดก่อนล่ะครับผม อ๋อ มันต้องได้กดครับผม กดไอ้ขยับแท็กมาฝั่งทางซ้ายมือที่เฮาเบิ่งนี่แหละครับผม โอเคครับผม เรียบร้อยแล้วก็วางบูมแล้วครับผม วางบูม วางบุ้งกี๋ลงแล้วครับ โอเคครับ เสร็จสิ้นครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผม วางบูมวางหยังเรียบร้อยแล้วก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แหล้วครับผม ก็สวัสดีเพื่อนๆ สู่ผู้สู่คนล่ะครับผม สวัสดีครับ